สบายดีพี่น้องสบายดีย่ําสวยพี่น้องยตอนนี้ก็10:00นนแล้ว10:09นาทีนี่ก็นนาสิไปส่งเฮ็ดนาะนี่เพิจะดีเซื้อเฮ็ดซอยอีกแล้วแต่ว่าเฮ็ดก็เก็บหลายเติบอยู่แต่ว่าเฮาแกงกินไปยังเหลืออยู่ครึงโล ืนน่องล้ <c oughs> ายหาขีดคล้ายห้าขีดเครื่องจิตพิศมุทเฮตในภูชลบีพี่น้องเลยภาบรรยากาศอรมณเนี่ยห้าขีดกล้าหนักนเครื่องอันนี้นกับขอบพูดอะไรเด้อที่อุดนุนเนาะที่อุดนุนเฮ็ดเข้ามาหลายรอบแล้วเพิ่นก็ไปชมให้แม่สาวจอยอะไรพี่น้องเลยที่คนเก่าคนเดิมทางฝั่งไทยเนาะอุดนุนเฮ็ดอีกแล้ว 5คิดขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเร็วเร็วเร็วขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเร็วใครอยากไปเงื่อนชื่อนมนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบครับรอให้รอท่ไปชมกันลองงาชาพี่น้องขอเอาดูเดี๋ยวแม่มามาหอดที่กนซาวจอยแล้วพี่น้องอือ ะอะไรค่ะเขาพุ่นผีอะไรเดอ้อที่อุดนุนเฮ็ดอ่ะรอดข้าวเลยรอดข้าไม่ให้ผุมาหน่อยเราเป็นตะแพงอ่ะค่ะพอดีเราเรามำนั่งอยู่หน้าบ้านพอดีเลยเออเด้หน่งามมาเด้หนิฝุ่นใส่อันฝุ่นเด้หน่เนาะพักอ,อีตู่พอดีเราใส่แกงเฮ็ดนี่อันต้นขาสิเป็นขานี่น้อยเราอ่ะ่วชิงไข่เวชากับข้ากระปูกว่านี่อืม สะออนกบเผาอยู่หน้าห้างกะมีอยู่ดยสบายดีอ่ะหาไปหายเลยหายเลาด้วยพี่สาวคนเก่าคนเดิมทางฝั่งไทยซื้อหายอีกแล้วซื้อหายเจ้าอีกแล้วนี่ได้แล้วได้ครับแล้ว กินไทยแซ่บแซบแซบนัวแซบนัวนัวกันเฮ็ดอันนี้แซ่บบ่แซ่บเฮ็ดยเราฝากกับแซ่บไว้คนละแบบจีบุญปนเออแม่จีปนมวนนะครับก็จีปนมื้อนี่น่ะแกงอันนี้เป็นเฮ็ดเฮ้าแต่ว่าอะไรแม่ละกินอันเอออนนั่นแล้วอันลูกสัน sàn à là là ừ. sí àn <laughs> này đây, ừ, xí xiang nè, nhảy nhảy tem nhảy tem nè, em mấy hả? 8 này nọ, chụm chia đều เจ้ากับอันแม่ยายนงดีดนะอย่าเต็มนะพอเดียวกันแต่คนละแม่โดยโดยเป็นพี่น้องเดียวกันอะไรพี่น้องเลยคือลาวอะไรเนาะมาสรงมาทรงหอดเทือนหอดซานแหละเด้อพี่เด้อลำรวยลำรวยเด้ออยู่ดีมีแห้งเนาะปีใหม่กะนลำรวยแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง กินให้มีความสุขเก่ากินให้แซ่บเก่าก็อยู่ดีมีแห้งอ่ะแหละเมื่อนี้แม่อยู่ดีมีแห้งหายเจ็บหายปวดซะปวดอยู่กับทุเลาเบาบางลงซื้อรถตลาดน้อยอแล้วก็ซื้อไปได้กินยำยำก้าวๆแก๊บๆ เกลาเดียวกันเฮดีมีแห้งแล้วก็ได้น้ำมานั่งขโมกอ,อ,อยู่ในแนมมาเอ้อพอดีอยู่เลย<อ>มือก้อนอนะ่ะบออยู่พอดนะ<อ>เห็นนางฝาจะเห็นอะไรด้กินสะ<อ>เห็นนางฝากแกงบอกอแกงหนึ่งแ <c oughs> าะว่าหนึ่งแล้วเวลาจะหนึง่งซุปแหละใส่แอนปาดปาดพานกระเทียมกระเทียมลงอะหอมแซ่บมาเห็นอันนั้นเลย มันสิหอมอยากคือเฮาขั่นสมนะหาบ่แม่นมันสิหอมเวลาเฮาหนึ <Zone favorite word> nữa, ่งสุกใหม่ๆอาบักทัวแปบแล้วบ่น่ะต้นคูนก็บักลงคักบาดนี่อือมันไก่สายไฟแม่นั่นแหละมันสนะสายไฟล่ะแล้วต้นนั่นก็งเป็นหมากเด้อน่ะเวลาเดือนนั่นเดือนยังก็มันเป็นดอกเดือน3เดือน4เนาะมันเป็นดอกนะ งามงามเอองาเลยค่ะพ่อในเบิง้ง <c oughs> เลาวก็มักม้วนซาจอยบระยู่บอกมาเท่าไรกับบุคอยพ่อดอกพี่น้องเอ,อ้ยซาจอยนะบุคอยอยู่นี่จะไปทางอืน่นภูและเข้าบ้านบอเข้าขบ้านอ้าวนี่นะเฮื่อนไพะเฮาเนามเห็นนี่น่ะนี่นั่นลา้างยังไงนะเออโดยโดย มันอยู่ส่งอยู่พีเนาะบันเทาขีพานทางาแนมโบเห็นพันมาทางพีบระแนมเห็นอนะ่ะเนีนทางเนมมัน,นมคอยเห็นได้สำได้จำหนึ่งนะม,งมันบางแมนหอมหน้าจีตามปจนจีนี่ยนะจีหอมหอมแดงอืออกระเทียมมะพริกตามปนใส่การแช่ชาหาเห็ดดอก บักทั่วบักแตงกินเบิดแน่ <laughs> จจยังใส่ตัวเย็นไว้แล้วจ,จอยก็คือว่าเห็นแล,ล้วเราบ,บ่คอยได้ยู่เหน็นหรอเออเราก็กินแน่บ่แน่บางเทีเราก็กินบางเทีเราก็บ,บ่ได้กินตามที่ง่ายว่าเอาให้ฟังอันนี้เอาเอาห้ยร้านอีกได้ออืขอบใจขอบใจเอาเงี้ยมือนี้บริบาลเขียน ป็นไอแ่เลยบ่ได้ไปพักพนบ่สิไปิดมก็เลยให้ักก่อนนๆอยู่ห้องปอ2ห้องนั้นแหะนอนอยู่นําเฮาบังเทือกันเทือกันนอนอยู่นําพ่อใหญอ้อยพ่อใหญ่มันน่ะอือือเลยชื่อมื้อตายอือเกนอนเที่ยงเาส่วนสินอนเที่ยง สิเมื่อเงาไ,ได้บัดนี้สิไปซื้อแป้งน,นัวก่อนอาทูอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่ใหม่เขาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงลำรวยอ,อาทูเศร้าซะปะ่ะนะซะอันปลาแพนอันฝากเงินมาซื้อซื้อแป้งน,นัวพี่น้องเลยไปอุดหนุนลานสีเขียวต่อมาซื้ิไปอัน บรวบไปไปบึงหลองน้อยับซื้อนงเออราขึ้ข้งบงฮามาแล้วคันเดียวกันแต่ตังสีไอ้ก้อนสบายดีมีปลูกสบายดีโอ้ยพอขาหน่อยนี่ประสือซอยด้อกอันนี้ เออมาซื้อเป้งน,นัวทุงเขาได้ก็เป้งน,นัวนี่เออลยลอยเศ้าหาบาสามถุง โอเก่งแท้โงงบวบเป็นบ่ด้วยสาหาบาอัดะเพานากเงินมาห 360. มมา,าหยสามร้อยหกสิบซื้อเป็นนัวสามครอบครัวอุดนุนพันวาเป็นนัว3ากิโล จากปลาแพนเออปลาแพนเนาะแม่สื่อหายซ้ำขอบครัวเลยจะเป็นครอบครัวะดรเป็นผู้โชคดีกันรอรับ <ลอ S 1> ส้มหลับส้มมาพี่น้นนองแม่ขอบคุณปลาแพงนะรายด้วยจ้าจ้านั่นม่แพ็คใครใครน้องฮวยเกิดญ่นะสิใครก่อนถ้าลืมเลยอือไม่ใช่ซื้อขนมป่อ Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima สิซื้อขนอมก่อนของเราสีท่านช่างน้อยเอ้ยบางหัมเราบอกกินเนอะนอมนั่นนี่นะรดจืดรดอั่นนี่นะมีก้อนนี่กิน,นอันนี้ป่อกิน,นอันนี้แหละร่างใครคอมเมนเจ้าคาย ลอดตายบ่ะเรดจืดอีกต้อนไนกากินแบบนี้เบิร์อ่ทำหนาบอี่องเดือนทำหนกินเนยอันนี้นะก็แล้วอยาส่งแปดพันค่ะแปดพันค่พ่อค้่าพ่อคาน่อย ด้วยไปตายไปขายไปขายมามนจักปีแหละไก่และไก่ชิ้นหอบ้นเกิดเพล่ะบอกไก่ชิ้หอยมันเกิดเพลนี่เดือนนี้อวันที่สองเดือนนี้เดือนมืออเือมือนี้กันทีสาเออมือนี้ว่ามือเอาหยันุกมามเอาลดไปเอ้

ขนมแนนหวนอนทุ่งนึงขนม็นมากินในโน่สาวเงินกี่ไปเท่าไหรใไนโน่สาเนี่ยเงินบาทเศ้าหาบอใครเอา้าหัหนึงนยกแพ็กเองทปาไยอืม,ม,มใครเอาหัหนึงก่อน บอเอาหนึงกอนไไขอน่อยเฮ็ดนารปุ่นบสีตมหนอนสีหนอแตงัวซื้อแตงนม่บอแกงได้วานรังกอกบ่หี่ซื้อน้ำาหน้ามนี่สวัสดีพี่น้อง จะซื้อน้ำพายน้ำใหม่ไงอือโบแมนน้าแม่เบาไก่นะอ๋อคนละละคนละเจ้ารูเขาได้นิ ໄປຫາມື້ວານຈົນຍາວເພິຊດແອອຮົານາລດມນໃຮົມືກນແຕ່ຫຼນ